สวัสดีครับ อันลืมไว้นี่เว้ยวันเกิด Seele สุขสันต์วันเกิดนะ Seele ขอบคุณที่จดจำวันเกิดของพวกเราไว้นะ Seele ได้รับคำอวยพรวันเกิดจากคุณแล้ว และพวกเราเองก็ได้เตรียมของตอบแทนไว้ด้วย เราอยากจะแบ่งปันความอบอุ่นให้ทุกคนเหมือนกัน อาจจะทำออกมาได้ไม่สวยเท่าไหร่ ต้องขอโทษด้วยนะ แล้วก็ห้ามบอกว่าไม่ชอบเชียวล่ะ เฮ้ยทำออกมาสวยนะ เห็นไหม ทำว่าน่ารักจะตายไปอ่ะ ความห่วงใย พวงกุญแจที่เลือกสรรและทำขึ้นโดย Seele ทั้งสองคนเมื่อใช้จะได้รับพลังงาน 30 หน่วย ความคิดถึงไม่ลืมเลือน เก็บรักษาไว้ในใจ ทำออกมาน่ารักจะตายไปอ่ะ จริงๆนะ Seele จัง <laughs> กูนี่ยังไปเรื่อย อยู่ไหนวะ นี่ไง โอเคครับ จบแค่นี้เลย อ๋อ ถ้าใครสงสัยว่าวันเกิดตัวไหนนะ วันเกิดของคนนี้ วันเกิดอยู่ไหนวะ นี่ครับ วันเกิด Seele ตัวนี้นะ ที่จริงมันผ่านมาวันหนึ่งแล้ว กูเพิ่งมาเข้าเล่น กูลืมเมื่อวานนี้ผมลืม ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ